เกิดอะไรขึ้น อุ๋งอิ๋งถึงออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงแฟนคลับ เอฟ ซี แบบนี้ โพสต์แบบใดนั้นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีพี่ยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ขู่สู้คนเด้อครับเด้อ มันเกิดหยังขึ้นครับ ลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลังจากตื่นนอน ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงแฟนคลับ เอฟ ซี แบบนี้ครับ ขอบพระคุณ ยอดมาลัยวันปิดวง ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนสนับสนุนลาเด้อจ้า ขอบพระคุณที่ฮักแพง เอ็นดูอีหลาตลอดระยะเวลาที่ลาเดินทางสายนี้ พ่อพ่อแม่แม่กะบ่ทิมบ่ปะ หรือว่าบ่ทิมให้ลาเดินทางไปคนเดียว ขอบพระคุณที่คอยซัพพอร์ตลาอยู่ทุกด้านเด้อจ้า พ่อพ่อแม่แม่คือหัวใจสำคัญของลาเด้อจ้า และสิ่งสำคัญลาขอขอบพระคุณพ่อการชัย พ่อที่เบื้องหลังที่อยู่เบื้องหลังลาเรื่องมาลัย พ่อคือคนสำคัญของลาอีกคนหนึ่งที่สนับสนุนลามาตลอด และเป็นคนที่เอื้อมมือเข้ามาซอยครอบครัวลาตลอด ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ พ่อนนท์ แม่บี และพี่ๆทีมงานทุกคน ที่ให้ฮักแพงเอ็นดูลา เหมือนคนในครอบครัวอีกคนหนึ่ง ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนที่เฮ็ดให้ลามีมือนี้ ลาและครอบครัวสิบ่ลืมพระคุณ พ่อพ่อแม่แม่ผู้สร้างลาในมือนี้เด้อจ้า วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ อย่าลืมมาร่วมปิดวงนำกันเด้อจ้า นั่นคือเหตุการณ์ที่ลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์หลังจากที่ไลฟ์สดคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลของแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์ได้รับการสนับสนุนจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพ่อการชัยได้ออกมาเปิดเผยยอดมาลัย ของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมือปิดฤดูกาล ยอดมาลัยอุ๋งอิ๋ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ขอขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไป หลาน้อยก็ได้แชร์โพสต์ของพ่อการชัยมาแบบนี้ครับพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนก็ต่างไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย หลายท่านพร้อมกดแชร์ เขาเสียได้ว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีพัฒนาการขึ้นมาก บ่ว่าจะเป็นการร้องเพลง บ่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ มาฮอดจอดถึงเรื่องการไลฟ์สด เขาเสียการพัฒนาการไลฟ์สดของหลาน้องอิ๋งเพิ่มมาตรฐานขึ้นมาเรื่อยๆ ใกล้จะสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบจะไหนครับ เหมือนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไลฟ์สดกลุ่มปิด นั่นคือการพัฒนาของหลาน้องอิ๋ง จากไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์ธรรมดา จากนั้นมาผ่านสตรีมมิ่ง หลาน้องอิ๋งทำอีหยังเฮ็ดอีหยังนี่เป็นจริงเป็นจังครับ เอาจริงเอาจังกับงาน ทุกงานที่ได้รับมอบหมาย หรือว่าทุกงานที่อยากจะให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่มีความสุขไปกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ทุกครั้งที่ไลฟ์สด ถึงแม้ว่าจะเป็นมือพักวง มือบ่ได้มีการมีงาน หลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะไลฟ์สดติดต่อสอบถามมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่เป็นนิจ ร้องเพลงให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เป็น เอฟ ซี ได้ฟังทุกเมื่อเมื่อมีโอกาส ไลฟ์สดมือขึ้นถือว่าเป็นการไลฟ์แบบเป็นทางการ คือแบบสตรีมมิ่งครั้งแรกของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง โอกาสหน้ามันกะสิมีอีกครับ เพราะหยังครับ มันวางแนวทางไว้แล้ว มีแนวทางไว้แล้วครับ มีแนวทาง มีระบบ วางแผนในการทำงานแต่ละครั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ ทางด้านพ่อการชัยที่เพิ่นเป็นโตตะโตตี อย่างที่หลานน้องหญิงนี่ล่ะขอบคุณไป พ่ออาชิตะ เสียนนท์นี่ และทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ตามที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ กล่าวฮอดจอดถึงบุคลากรทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ที่เฮ็ดให้หลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีวันนี้ได้ ไม่ใช่เฉพาะบอสโจเท่านั้น กล่าวถึงทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้ตั้งเวที ผู้ตัดชุด แดนเซอร์ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเว้าถึงเบิดซุคน เฮ็ดให้หลาน้อยอุ๋งอิ๋งก้าวมาถึงจุดนี้ได้ เพราะทุกคนช่วยกันสนับสนุน เบิ่งแยงคือหลาเป็นลูกเป็นหลานคนในครอบครัวอีกคนหนึ่ง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับมองคนอื่นเป็นคนในครอบครัวเฉกเช่นเดียวกัน เฮาเสียได้ว่าการเชิญศิลปินมาในครั้งนี้ เตรียมกับข้าว ข้าวน้ำท่ามปลา พร้อมต้อนรับเป็นคันรถ ซ้ำกับจัดงานครับ จัดงานงานหนึ่งเลยทีเดียว ทุ่มทุนมหาศาล ว่าทุ่มทุนไปบ่น้อยครับ สำหรับการไลฟ์สดในครั้งนี้ และจะมีครั้งถัดไปเมื่อมีโอกาส ติดตามเบิ่งครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผมว่ามีอะไรเด็ดๆแน่นอน สำหรับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของใครหลายๆคน ขอบคุณพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม